ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม บอกกันคือเก่าครับบิมาดินกาเด่นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับนะ ครับวันนี้ครับบ่าวน้ำจะพา ท่านผู้ชมมาเบิ่งการ ปลูกตะไคร่นะครับเด้อ บ่าวน้ำได้ตะไคร่มาครับตะไคร่หอมขาวเกษตรนะครับเด้อ เป็นพันธุ์ ทองตลาด ต้องการสูงนะครับเด้อ หรือเขาเรียก อีกชื่อหนึ่งนะว่า ขาวหยวกนะครับเด้อเป็นขาวเกษตรครับ คุณสมบัติพิเศษครับนี่ครับวันนี้อยู่ในถังนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ บ่าวน้ำแซ่หลากเข้าไว้ ให้เขาออกหลากแล้วครับเด้อนี่ครับ กอใหญ่ หัวใหญ่แล้วครับเด้อ ออกสีเขียว นวลครับผมนี่ครับ บ่าวน้ำแซ่ไว้ ครับแซ่หลากเขาออกไว้ นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นป่ะครับ นี่ครับหัวหนึ่งครับนี่ หัวใหญ่นะครับเด้อ เป็นขาวหยวกครับหรือขาว เกษตรครับผม นี่ครับ ชื่อตะการ เป็นพันธุ์ที่เฮาพออยู่ตลาดทั่วไปนะครับเด้อนี่ครับ คุณสมบัติเขาครับนี่คือหอมเมืองสมาร์ทครับ หัวใหญ่หอม บ่ฉุนนะครับเด้อแล้วก็ สี เขียวออกขาวๆครับเขาเรียกขาวหยวกนะครับเด้อนี่ นี่ครับ ได้บ่าวน้ำได้มาจากสวนไอ้กอบนะครับไอ้กอบเพิ่นขุดให้ สวนมอมะแม่แม่ครับให้เครดิตไอ้กอบครับเพิ่น ให้มาเป็นของฝากบ่าวน้ำก็เลยจะเอามาปลูกขยายพันธุ์ต่อไปครับนี่ครับ ได้มาปั๊บ กะ เอามา แช่น้ำนะครับเด้อเล่งหลากครับให้เขาหลาก ออกหลากดีครับก่อนไปขุดหลุมปลูกครับนี่ครับ ขาวเกษตรหยวกนะครับเด้อ ครับเดี๋ยวต่อไปบ่าวน้ำจะพาเบิ่งวิธีการปลูกนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวน้ำ ไปเตรียมหลุมปลูกก่อนครับ หลังจากขุดหลุมปลูกแล้วนะครับเด้อผมก็เอาแกบดำมาผสมครับ ปลูกตะไคร่ง่ายๆครับ ขุดหลุมลึก พอประมาณครับผมแล้วก็พ่นดินแล้วก็พ่วนนะครับเด้อ นะครับ ผสมดินคลุกเข้ากันครับ อยู่นี่ นา จะปลูกเลยได้ประมาณสิบกว่าหลุมอยู่แล้วครับเด้อนี่ครับอีกข้างๆครับนี่ ห่างกันมิตร หนึ่งนะครับเด้อระยะ ระยะต้นระยะหลุมครับเมตรหนึ่งครับ อันนี้ผมขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อเพราะว่าผมใส่จอบใส่ยังผสมแล้วก็ เหลือแค่ คนๆนิดนึงนะครับเด้อ นี่ครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับ ว่าว่าหยังเขาก็ต้องปลูกระยะเมตรคูณเมตรครับ เพราะว่า ตะไคร้เขาเป็นพืชที่ว่า ขันปลูกไกลกันแห้งความทีแห้งนะครับเด้อ เขาจะ หัวหน่อยนะครับเขาจะหัวบ่ใหญ่ครับแล้วเขาจะสูงเลี้ยวครับขันเขาปลูกห่างๆ กันครับ เขาจะได้มีพื้นที่ในการเติบโตและขยาย ลำต้นครับเด้อครับเด้อ เขาก็จะหัวใหญ่ ต้นใหญ่แล้วครับเด้อ ครับ ปลูกรอบๆเขตแดนครับเป็นพืชที่ว่าบ่ต้องใส่พื้นที่หลายนะครับเด้อ นี่ครับค่อยๆไป อันนี้ก็เป็นมะขามยักษ์นะครับ ตะไคร้หอมครับ หรือว่าขาว ขาวอยู่ห้องนี้นะครับเนาะเป็นตะไคร้ เครื่องแกงเครื่องเทศครับคือเห็ดเครื่องเทศแล้วก็ขาบ่ไรครับเราต้องมี เนาะ ปลูกไว้ในสวนครับ อย่างน้อยก็เอาไว้กินเจ้าของครับผมบ่ต้องไปซื้อเขาครับ นี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นบักกูดนะครับเด้อมีบักกูด มีตะไคร้แล้วก็ข่าครับ เหลือบักนาวครับรอบต่อไปปลูกบักนาวนะครับเด้อ นี่ครับหลังจากให้หลุมปลูกแล้วเราก็มา แยกต้นพันธุ์นะครับเด้อ นี่ครับ แยกต้นพันธุ์ ให้เขาเป็น นี่ครับเป็นสีกเป็นสีก นี่นะครับ หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งเขาจะใส่อยู่ประมาณแค่สามหัวนะครับเด้อ สามหัวกับพ่อครับสามสี่หัวครับ นี่ครับ เขาก็มาปลูกลงดินครับ การปลูกกับบ่ยากครับ เขาขุดหลุมไว้แล้วแม่นบ่ครับเขาก็ ปลูกลงเลยครับ แล้วก็ เวลาปลูกปลูกเฉียงนะครับเด้อ ครับ ปลูกเฉียงเฉียงฝังลง แล้วก็กบครับ บ่ต้องตั้งตรงนะครับเด้อ ให้เขาเฉียงเฉียงก็จะได้ปีพื้นที่แล้วก็เฮ็ดร่องน้ำครับ แล้วก็หาไฟ ครับหลังจากเราปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวน้ำผ้ายางเบิ่งครับ หลังจากเราปลูกเสร็จมันจะเป็นยังไงครับนี่ครับ รดน้ำ ขุดหลุมรดน้ำแล้วก็ ปลูกนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับแต่ละหลุมก็จะห่างกัน เมตรหนึ่งครับผมนี่เมตรคูณเมตร อันนี้หลุมที่สองนะครับเด้อนี่ครับ เป็น ตะไคร้ ที่ว่าต้องมีทุกสวนนะครับเด้อปลูกประดับสวนครับพอได้เก็บกินครับนี่ครับ หลังจากปลูกแล้วครับนี่ ปลูกเลาะเขตแดนครับ เขาบ่ได้ใช้พื้นที่หลายนะครับเด้อ ปลูกไว้ในสวนจักสิบกอครับ หลังจากนั้นจะขยายไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดนะครับเด้อนี่มะกรูดหอม ปลูกจากเมล็ดนะครับ เน้นเก็บใบกับมีตะไคร้ครับ อยู่นี่ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเด้อครบเซตเครื่องเทศครับ นี่ครับ ข้างๆกันก็จะเป็นมะขามครับเวลาต้มไก่ต้มปลาครับ มีข่าตะไคร้ใบมะขาม ใบมะกรูดนะครับเด้อนี่ครับ เป็นเครื่องเทศที่ควรมีในสวนนะครับเด้อ เป็นพืชที่ปลูกง่ายขายง่ายครับ ขายกับบ่ยากครับเก็บมัดมัด จักสองหัวตะไคร้สองหัวใบมะกรูดแล้วก็ข่าครับ มัดละห้าบาทครับอยู่ตลาดที่เขาขายเฮานะครับเด้อแป๊บเดียวได้เงินครับ คันขยันครับเฮ็ดเป็นการค้าเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยว วันนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ไฟ เข้ามาใหม่กำลังคิดว่าจะปลูก พืชคิดบ่ออกว่าจะปลูกพืชหยังนะครับเด้อ ผมแนะนำครับเป็นตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวครับ บักขามจั่งซี้ครับอย่างน้อยๆก็ใส่กิน เป็นเครื่องแกงเครื่องเทศของเจ้าของนะครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ บ่าวหนามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม